6 โมง
นอนนี่
ก็ทำงานพรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้ ทำงาน พรุ่งนี้น้องถึง7งานเริ่มเย็น
พี่ออมรักเข้ามาทำงานวันแรกนะ
พี่โตพูดเหมือน5 โมงนะ
ร้องไห้คิดถึงแม่
รักเฮ้ยเราก็เป็นนะ
เออ
ดราม่ามาก
เวลาไปต่างที่อะเนาะ
น้องถ่ายนี่
เราไปเมืองจีนแรกๆก็โอ้ยแบบ
เมื่อวาน
คิดถึงบ้าน
วันแรกอยู่ในห้อง
sad แล้วก็ฟังเพลงนี้
แต่ไม่ดีใจเหรอ
Let me go home
โอ้
จะกลับบ้าน
Let me go
ดูวันนั้นไปถ่ายรูปกินเป็ดอ่ะ
อ๋อ
ทรมานคนเนาะ
เออไปกินเป็ด
อร่อยใช่ไหมคนที่บ้านเนาะ
Four Seasons
อืม
ทรมานอ่ะ กำลังหิวเลยอ่ะ
เออชอบกินเป็ดเนาะสังเกต
ใช่ใช่เขาบอกว่า ระวังเป็ดเป็ด
เป็นเกานะเนี่ยกินเยอะ
เป็ดปักกิ่ง
Peking,
เป็ดเอ็ม
Beijing.
ไปจริง
สาม
Why go to Beijing?
duck อะ
What time we go to
duck duck ไป จริง
เขาถามว่าออม
Beijing?
ฮะ
ชอบกินเป็ด
When are you go to Beijing? Next month?
Maybe next month on 13
ติด อ่าให้ถอยให้ถอย
13 ป่ะ
30?
3
13
30, 13. With Tina together?
Yes together.
This time Tina will go Shanghai together too.
นี่นา
เย็นเย็นลงผิวผิว
go ช่างหาย on 21
21. Me too.
21
I go back for Chongqing, not Shanghai.
อัดวิดีโออัดวิดีโอ
งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ